ฮัลโหล อโดรา สี <laughs> สวัสดีค่ะน้องใสๆลองทดลอง <laughs> ทดลอง อันนี้สวย ปรับสภาพอากาศ สวัสดีน้องใสๆตกลงหลุมอากาศอะไร <laughs> ประเทศไอซ์แลนด์บรรยากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันฝนตกน้องสายสันกดให้แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวใส่กุญแจนะจ๊ะ อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยไอซ์แลนด์น้องใสๆเลย รู้จะเอาอะไรมาส่งมาทำก็เลย ลอง เอาดอกไม้มาทำคุณลูอีทขาขาคุณลูอีทจ๋าจ๋า บรรยากาศไอซ์แลนด์เปลี่ยนกันทุกวันไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่มีค่าเนาะ น้ออยู่ค่ะ <laughs> ใส่ใส่ มีดานอยู่จ้าขอบคุณค่ะ ใสใสหวัดดีจ้า นอนดึกเนาะใสๆเนี่ยเวลาใสๆขึ้นไลฟ์ไม่ตรงกันเลยนะ ขึ้นสัก 2-3 ทุ่มเหรอ สวัสดีค่ะพี่จง หน้า summer ประเทศไอซ์แลนด์มันเป็น หน้าอะไรก็ไม่รู้หน้าฝนหน้า <laughs> หิมะตกเมื่อวานลูกเห็บตกคุณจงเมื่อวานนี้ลูกเห็บตก เยอะเลย ย้อนนะคะดานดานดานจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะคุณลูอีส พี่จงคุณลูอีสสวัสดีจ้าจ้าหัวใจ ไม่มีสมอฟองสบู่คุณลูอีส <laughs> ลองเอาดอกไม้มาใส่ดูว่ามีฟองสบู่ไหมไม่มี สายๆคุณลูอีสจ้าจ้าสวัสดีจ้า อ่านดีๆ อ่านดีๆไหนๆ คลิป อ่านดี คลิปอ่านดี คลิปมีดาน ย้อนนะคะ ด่าน ย้อนนะ ด่านดี ใสๆพี่โจงสวัสดีจ้าพี่โจงก็ใสๆสวัสดีนะคะ นอนดึกจังเลยพี่โจงไม่นอนเตะนอนกลางวันเอาบ่ <laughs> บิวตี้บิวตี้มันเป็นเม็ดอะไรเนี่ยปิ๊บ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  ภูเขาไฟหยุดยังคะคุณอำพร ดับ ยังไม่ดับเยอะเลยค่ะดับแล้วแต่ยังดับไม่หมดนะคะ มันยังร้อนหูอยู่นะคะ น้องเมย์น้องเมย์สวัสดีค่ะพี่อำพรสวัสดีจ้าน้องเมย์ ประเทศไอซ์แลนด์เปลี่ยนแปลงกันทุกวันไม่รู้หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว เมื่อวานนี้หิมะลงเห็บลูกเห็บลงน้องเมย์ลูกเห็บลงเยอะเลย นอนได้ตอนตีหนึ่ง <laughs> พี่จงว่านอนตีหนึ่ง คุณสิริวานสวัสดีจ้าจากคุณลูอิสนะคะคุณลูอิสก็ส่งรูปมาให้นะคะใสๆคุณสิริวัลจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่จงจากน้องเมย์น้องเมย์ก็สวัสดีค่ะคุณสายสาย มาทักทายยามเย็นนะคะ เดี๋ยวคืนนี้คงจะมีลูกเห็บอีกแน่เลยคืนนี้ <laughs> อยู่ๆก็ตกมา ขอเวลา 20 นาทีขึ้น รอบเย็น <laughs> มีเพื่อนฝรั่งมาคนหนึ่งชื่ออะไร ใครอ่านถูกมั่งคุณลูอิส มันเป็นไอโดด้านั่นแหละแต่มันชื่อใหม่เขาอะ Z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  ให้วะ Beautiful Bloom <laughs> ว้าวว้าว Beautiful Bloom Bloom Beautiful Flower ใช่ไหม Beautiful Flower บ่เห็น มันมาคนแรกเลยนะ FC ของ ไอโดดา สีสดใส สีสวยงามมากเลยนะคะ Beautiful Beautiful อ้าว อ้ายนอนนะ พี่อัมพร จุงกะ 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 อ้ายนอนนะ วันนี้ไปจูงวัวไหมจูงวัว <laughs> ใสๆดีครับ จากอ้ายนะคะ อ้ายจะไปร้องเพลงประกวดกับเขาบอกจะไปร่วมสนุก กับ พี่มาศเหรอคะพี่มาศ พี่จง อาสาล่า ไม่ค่ะ <laughs> ชื่ออาซาล่า <laughs> อาซาล่านั่นแหละเป็น FC ของไอโดดา มันเป็นช่องที่สองของไอโดดาไอซาล่า ใช่ใช่ครับ โอ้ ร้องให้ฟังนะไปเที่ยวหน้า ขึ้นไลฟ์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเด้อ อ้าย คุณอ้ายนอนนะ สวัสดีค่ะ จากสายใสนะคะ น้องเมย์ก็สวัสดีค่ะ คุณอ้ายนอนนะ เดี๋ยวนี้อ้ายนอนนะเมื่อก่อนเว้นเว้นเว้นนะคะอ้ายเมื่อก่อน ชื่ออะไรเนาะ ชื่ออ้ายแหละชื่ออะไรอีกมีหลาย จำบ่ได้ FC เขาอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาขึ้นช่องเองแล้วนะน้องเมย์อ้ายนอนนาเนี่ยเป็นช่องแล้วมีช่องแล้วมาดามเมย์สวัสดีครับ อ้ายนอนนาสวัสดี จ้าให้หัวใจมานะคะ คุณลุยส์อ้ายนอนนาสวัสดีจ้า คุณลุยส์ คุณอ้ายจะไปร้องเพลงประกวด <laughs> ใสๆก็ทักทายเพื่อนฝรั่งนะคะ สวัสดีจ้านางมากดไลค์แล้วก็ไปแล้วอินโดนีเซีย เพื่อนอินโดนีเซีย ขอบคุณนะคะน้องสายสาย น้องสายสายหวานข้าวหรือยังคะฝนตกหวานข้าวยัง ของพี่จ้างเขาไปแล้ว ให้แม่จ้างเขาหวานให้แล้วหวานเสร็จแล้วฝนตกมาพอดีเลย มันงอกแล้วหวานข้าว ทำไว้ <laughs> ไม่ต้องซื้อข้าวเขาไว้กิน ทำนาไม่ได้ ขายข้าวกับเขาหรอก ตอนนี้ก็ต้องเตรียมทำ ไว้ตอนเราอายุเยอะแล้ว ตอนเราจะเกษียณจะไปอยู่บ้าน <laughs> คุณลูอีสจะกลับไปบ้านเกษียณ มีหิมะตกนะจ๊ะที่ไอซ์แลนด์เนี่ย มีรู้บรรยากาศแบบไหนเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวอากาศหนาวไม่รู้จะไปทางไหนดีนี่ ทำคลิปก็ไปถ่ายคลิปไม่ได้ ยังต้องมาขึ้นไลฟ์ <laughs> ขึ้นไลฟ์พูดทักทายเพื่อนๆทักทาย FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะสายสายขอบคุณคุณลูอีสขอบคุณพี่จง ช่วงเวลานี้5 โมงที่ประเทศไอซ์แลนด์5 โมงเย็นแล้วนะคะ5 ทุ่มที่ไทย ตอนนี้ก็ยังมีลมอยู่นะคะข้างนอก ออกไปเดินออกกำลังกายไม่ได้เลย สงสารตัวเองจังเลย เดินไม่ได้เลยลมแรงมากเลยบรรยากาศ ใกล้จะนอนยังเนาะน้องใสๆเนี่ย ใสใส จ่อแต่ดอกไม้ ง่วงนอนกันหรือยังคะ ทางนี้เพิ่งจะ5 โมง 5:30ประเทศไอซ์แลนด์5:30แล้วค่ะ ก็จะเตรียมตัวทำกับข้าว คุณลูอีสทำคลิปนั้นน่ะ ไข่เจียว ทำคลิปช็อตลงไข่เจียว <laughs> อัมพรลงไป คลิปช็อต คนดู 3,000 กว่าเอง ภายในเดือนเดียว จริงๆ ถ้าลงวันสองวันน่าจะขึ้นเยอะนะ มีคลิปหนึ่งแค่1,000เดียว คลิปช็อต โอ้โห ดูเสียงลมสิ เสียงลมครึมครึมเลยเหมือนที่ไทยเลย ถ้าฝนตกฟ้าจะร้องครึมครึมน่ากลัวมาก บ้าลมบนมีแค่5 ท่านเอง <laughs> ลมบนมี5 ท่านเองจ้า ไม่มีเหมือนตอนเช้าหรอตอนเช้าจะมี Beautiful road. Hello, good afternoon. Hello, teaching me. Hello, come on, come on. Hello, welcome to Iceland. Hello, teaching Amporn Iceland channel. Thank you to follow me. Thank you very much. Thank you. ภาษาไอซ์แลนด์ก็ Takk fyrir. Takk fyrir. Welcome to Iceland. Takk fyrir. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่าน FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอัมพรจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะเลย5 นาที ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ เงียบเงียบจังเลย สงสัยแบงค์นอนแล้วมั้งคุณลูอีส ใส่แบงค์นอนแล้ว แบงค์ไม่นอนแล้วแบงค์นอนดึกไปเว้นบ้านสาวไหนเนาะเว้นแบงค์ ได้อะไรทานข้าวจ้าคุณลูอีได้อะไรทานข้าว ง่ายที่สุดคือส้มตำ ส้มตำหมูปิ้งข้าวเหนียว ชอบกินส้มตำอยู่เนี่ยส้มตำแล้วถ่ายดี ถ่ายท้องดี อ้ายไปหรือยังเนาะอ้ายนอนนะ จุงกะจุงกะ เข้านอนแล้วติ เวลาเนาะเวลาต่างประเทศกับ ที่ไทยไม่ตรงกันเนาะ ทางนี้เราเวลาก็ 5:30 ทางโน้นก็ 5 ทุ่มแล้ว ก็เวลานะบางครั้งก็ง่วงนอนละ ที่เช้าไทยตื่นแล้ว หลับกันหรือยังเนาะหลับกันแล้วเลยท่านข้างบนจ้าลมบนท่านบนมีแค่5ท่านเองเหรอ ลงมาหน่อยเลื่อนไปเลื่อนมามาเจออัมพรหน่อยดอกกุหลาบสวยมากเลยดอกกุหลาบสีขาว ทำยังไงเนาะ จึงจะมีลมบนกับเขา ทำยังไงดีเนาะ จะได้ มีลมบนมาให้ชื่นใจกับเขาหน่อย ท่านก็มาเยอะมาเป็นร้อย200เดี๋ยวนี้ไม่เห็นสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ไปอยู่ภาคใต้เล่น YouTube มาเปล่าเนาะสมบูรณ์ไม่หายสมบูรณ์หายเลย สมบูรณ์ไม่เห็นแวะเข้ามาหาเลยสมบูรณ์ คุณสมบูรณ์ YouTube ป้ายใหม่ ไอ้ยะ เงียบเหงาเลยท่านข้างบน ขอบคุณนะคะ น้องสายสายขอบคุณคุณลูอี้ขอบคุณพี่จง คุณน้องเมย์ขอบคุณอ้ายนอนนานะคะ พี่จงบอกอาซาร่านะอาซาร่า นอนดึกกันนะคะ ดูลมแรงมากนะจ๊ะไอซ์แลนด์เนี่ย คืนนี้จะมีอาการเป็นยังไงเนาะพรุ่งนี้ โอ้ย เสียใจจังเลยดอกไม้นี่แห้งเหี่ยวหมดแล้ว ขึ้นมาตั้ง 20 นาทีแล้วนะคะทุกคนยกมือขึ้น bye bye ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่แวะมาให้อัมพรนะคะ ขอบคุณ5ท่าน ขอบคุณ7 love ดวงใจนะคะ ที่มาให้ในไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน นอนหลับฝันดีจ้าที่ไทยนะคะ เพื่อนๆ FC ที่ไทยนะคะ ที่มาให้กำลังใจอัมพรนะคะ ดอกสวยมากเลย จี้ตรงดอกใหญ่นะคะ ขอลงไลฟ์แล้วนะคะ สายๆ คุณลูอีส bye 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 จ้า คุณจง bye bye น้องเมย์ bye bye นะคะไอนอนนะ bye bye จ้า